วันนี้ก็ออกเดินทางไปจะไปไอจิเคน ไอจิโช
そう、愛知県豊田市。
ไอจิเคนไปส่งหลานนะคะ
豊田市。
จะให้ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ภูเขาหิมะตกบนภูเขา แล้วก็บริเวณรอบๆทาง บริเวณรอบๆทางนะคะอุ้ยภูเขาสวยมากเลย
はい。
อ้าวออกเดินทางแล้วน้ำจาง
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
จะกลับบ้านแล้ว ไปส่งแล้วไปทำงานแล้ว ไหนกินอะไรกินในรถ ดูสเปรย์
หมู
ดูสเปรย์ในรถ น้ำจังเต็มไปหมดเลย
อร่อยมาก
ของกิน ของกินกินในลูกเลย มีมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยกระป๋องนั่นยกซิอะไรอ่ะ <laughs> นี่
เครื่องดื่มเราตอนเช้า
เครื่องดื่ม กินข้าวในรถไปด้วย
หนาวค่ะหนาว
เนี่ยค่ะบริเวณ ข้างทางที่เรานั่งรถไปกันนะคะภูเขาสวย ทางนี้ก็สวยนะคะ หิมะตกข้างบน หิมะตกข้างบนหน่อยนะ นี่ตรงนี้ค่ะสวยมากเลยเนี่ยเนี่ย นี่ภูเขาเนี่ยเห็นไหมคะสวยไหม นี่ค่ะที่ขาวๆที่เห็นขาวๆเป็น ยาวๆนะคะเป็นสกีโจเล่นสกีหิมะของเมืองนากาโน่ค่ะ นั่งถ่ายในรถเนาะเร็วเวียนหัว โน่นขาวๆอ้าวมองไม่เห็น ค่ะแล้วเราก็มาพักกลางทางนะคะเป็นทะเลสาบสุวาโกะที่นากาโน่นะคะ เห็นไหมคะแล้วก็มองเห็นฟูจิซังด้วยนิดนึงนะคะเนี่ย เห็นไหมคะสวยมากเลยทะเลสาบสุวาโกะที่นากาโน่นะคะ อันนี้เรามาพักกลางทางพักรถกลางทางกันค่ะ ให้น้ำจังถ่ายรูป
สวยมากค่ะ
หนาวมากค่ะควันออกปาก <laughs> หนาว ป้าชินแล้ว นะคะสวยตอนขาไปนะคะที่ตอนที่ขามารับอ่ะเราจะนั่งอยู่ตรงสตาร์บัคตรงนั้นค่ะ นั่งอยู่ตรงสตาร์บัคตรงนี้ นั่งอยู่ตรงสตาร์บัคตรงนี้นะคะตรงเนี้ย ขาไปรับนะคะแล้วนี่ขาไปส่งเราก็จะเจอเราก็จะเห็นวิวอีกอีกข้างหนึ่งอีกอีกอีกข้างหนึ่งอีกแบบหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ รอบๆทะเลสาบทะเลสาบสุวาโกะ สวยเนาะนี่เห็นไหมคะญี่ปุ่นเขาอยู่ตามหุบเขา ตามอยู่ตามหุบเขาตาม ภูเขาเพราะว่า บ้านเมืองเขาเป็นเกาะเนาะ พื้นที่เขาแบบมีความหมายมาก ทุกตารางนิ้ว สำคัญมีความหมายหมดสวยมากนะคะ ทะเลสาบสุวาโกะสวยมากเลย สวยมาก โอยิซัง
何
こんにちは
こんにちは。サワディーカ。
<laughs> สวัสดีค่ะ สวย ค่ะ ก็แวะกลางทางก็เก็บภาพสวยๆมาฝากกันเนาะ ค่ะ มีแต่ภูเขาเนาะ รอบๆทาง ระหว่างทาง ระหว่างเดินทาง เห็นไหมคะ เราก็จะอยู่ตามหุบเขา อยู่ตามหุบเขา วันนี้อากาศแจ่มใสดีค่ะ อากาศแจ่มใสดีมากเลย ชนภูเขาไปเลย ภูเขาลูกเบ้อเร่อเลย เข้าอุโมงค์แล้วค่ะ เข้าอุโมงค์ ก็เลยนั่งง่ายเนี่ย ข้างบนเป็นภูเขานะคะ ข้างล่างเป็นอุโมงค์
次の長いトンネルを出たら牛。
อืม เห็นไหมคะภูเขารอบๆ อืมมีแต่ภูเขา เรามาอยู่ในหุบเขากันตอนนี้ อยู่ในหุบเขากันค่ะ
この先、左からの合流車両に注意してください。
อ้าว บอกทาง อืม หุบเขา
入るよ、長いトンネル。
เข้าอุโมงค์อีกแล้ว บนภูเขามีแต่อุโมงค์ค่ะ ข้างบนก็เป็นภูเขาใช่ไหมคะ ข้างล่างก็อ้าวเข้าอุโมงค์ค่ะ สวยเยอะสวยจังเนาะ สวยมากเลย
この先。